นี้เด็กๆกำลังทานมื้อเย็นกันอยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไร่กังฟูแคมป์นะคะ นี่นะคะดูวิว ไร่ชากังฟูแคมป์ค่ะ ดูวิวที่เด็กๆทานข้าวกันนะคะ วิวดีมาก อากาศดีมากนะคะ เป็นแคมป์ค่ะ เป็นแคมป์เป็นโดมใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ บ้านหนึ่งก็จะได้หนึ่งโดมนะคะ อันนี้คือห้องของเรานะคะ ในห้องไม่มีแอร์นะคะ มีพัดลมและสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมไดร์เป่าผมเครื่องทำน้ำอุ่นที่นอนมีให้หมดนะคะ แต่ไม่มีแอร์ แต่ว่าอุณหภูมิที่นี่นะคะ เขาบอกว่ากลางคืนหนาวจนเราต้องขอผ้าห่มเพิ่มนะคะ คาดว่าน่าจะอยู่ประมาณที่ สิบสี่ถึงสิบห้า องศานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเด็กๆจะนอนได้ไหมนะคะ ถ้าไม่มีพัดลมนะคะ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของเด็กๆนะคะ ที่นอนโดยไม่มีพัดลมมาตั้งแคมปิ้งแบบไม่มีพัดลมกันนะคะ แต่คาดว่าสบายมากๆค่ะ เพราะว่าอากาศที่นี่เริ่มเย็นแล้วนะคะ นี่ก็กำลังทานข้าวกันอยู่นะคะ เป็นข้าวสวยค่ะ ข้าวสวยผสมท็อปปิ้งรสตับหมูนะคะ แล้วก็มีผสม Smart Heart Creamy Dog Treats นะคะ ผสมลงไปในข้าวก็ให้เด็กๆทานนะคะ แล้วดูวิวที่เด็กๆทานข้าวกันสวยมาก อยู่ไหนเด็กๆก็ทานได้นะคะ ผ่านโค้งขึ้นมากี่พันโค้งก็สบายมาก ไม่มีอาการเมารถ ไม่มีอาการคลื่นไส้นะคะ มีแต่อาการหิวนะคะ <laughs> หิวแล้วหิวอีกกินอย่างสบายใจ อร่อยกันเลย ไร่ชากังฟูแคมป์ต้อนรับน้องหมานะคะ ที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเลยค่ะ แต่แค่ต้องจองให้ทันเพราะว่าบ้านรักไทยเนี่ย ที่พักเขาจะเต็มไวมากนะคะ จองต้องจองให้ทันนะคะ ขนาดเราจองเดือนตุลาคมยังได้แค่คืนเดียวเองค่ะ ในหมู่บ้านรักไทยนะคะ หลายหลายรีสอร์ทนะคะ อนุญาตให้น้องหมาเข้านะคะ แล้วก็ไม่คิดค่าใช้จ่ายด้วยคือดีมากๆนะคะ ถ้าปีหน้านะคะ ใครอยากจะพาเด็กๆมานะคะ ลองโทรมาตั้งแต่เดือนประมาณมิถุนายนนะคะ ลองโทรมาจองไว้ก็จะอาจจะได้ที่พักสำรองเอาไว้ให้เด็กๆนะคะ อากาศดีมากจริงๆค่ะ ยิ่งเย็นอากาศยิ่งดีตอนเช้าก็จะมีหมอกขึ้นที่อ่างเก็บน้ำด้วยนะคะ มีเรือให้พายเรือเด็กๆก็ขึ้นได้ค่ะ รถที่เอาไว้วิ่งรอบเอ่ออ่างเก็บน้ำก็ขึ้นได้ค่ะ เรือเด็กๆเขาขอเก็บตัวละ ห้าสิบ บาทนะคะ ไม่เกี่ยวแยกจ่ายต่างหากกับคนนะคะ ส่วนรถนี่เรายังไม่ได้ถามว่าคิดค่าใช้จ่ายยังไงนะคะ แต่คาดว่าอาจจะไม่ได้คิดเพิ่ม ก็คือคิดเป็นจำนวนคนแล้วก็ให้เด็กๆขึ้น แต่ว่าอาจจะมีข้อแม้ว่าเราต้องจับเด็กๆดีๆนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ได้รับผิดชอบตรงนี้นะคะ คาดว่านะ พี่แจมอิ่มแล้วเหรอ เดี๋ยวเช็ดปากนะ พี่แจมอิ่มแล้วเหรอ ขออนุญาตเช็ดปากเด็กๆก่อนนะคะ